ซื้อสกินไหนดี part นี้เป็นตัวของ Bulldog นะครับผมและเพื่อนๆมีสกินไหนที่อยู่ในดวงใจเพื่อนๆหรือเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับและอยากแนะนำให้ผมทำคลิปสกินไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เช่นกันก่อนอื่นเลยอย่าลืมแป๊บนึงข้าวติดฟันว่ะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าจะชอบคอนเทนต์นี้แล้วก็ฝากช่อง FEONYX ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้ว let's go ครับทุกคน ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกแถมปลอดภัยมาแนะนำทุกคนด้วยนะครับ นั่นก็คือร้าน Mello Topup บริการเติมเกมราคาถูกทั้ง PC Mobile รวมกันมากกว่า 10 เกม และแน่นอนมี VALORANT ด้วยนะครับ หากสนใจอยากเติมก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์ไปที่ @mellotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนต้อง Mello Topup ครับผม ต้องขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FEONYX นะครับตอนนี้อยู่กับผมฟิลนะครับแล้วก็ PowerPoint ของเรากันอีกเช่นเคยนะครับผมรู้สึกว่าการทำคลิปแล้วก็ตัดแบบเนี้ยมันรวดเร็วแล้วก็ง่ายขึ้นเยอะนะครับผมคือมาสไลด์ภาพนี้เอาแล้วก็อ่านหน้าจอเอานะครับตอนแรกผมจะทำคลิปอีกแบบนึงไงแต่ก็ช่างมันนะครับเดี๋ยวจะเข้าเนื้อหาช้าเกินไปเดี๋ยวจะโดนว่าอีกนะครับ part นี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงตัวของ Bulldog นะครับสกินที่ไม่ใช่สกินที่สิปืนที่เรายังไม่เคยพูดไปเลยนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยขอมาเยอะแต่ผมยังไม่เคยได้ทำเลยนะครับว่าจะมีสกินไหนบ้างที่น่าซื้อเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สกินแรกกันก่อนเลยนั่นก็คือตัวของสเปกตรัมนั่นเองครับสเปกตรัมเนี่ยจะอยู่ใน tier ห้าเหลี่ยมสีทองนะครับผม Exclusive Edition นั่นเองเนาะราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีความพิเศษหลายอย่างความพิเศษอย่างแรกเนี่ยก็คือมันมีการ collab กับ DJ นะครับอันที่2เลยก็คือระบบแสงสีเสียงของปืนนี้มันแตกต่างไปจากสกินอื่นๆในเกม VALORANT นะครับเช่นอะไรบ้างเวลาที่เราเก็บได้6 kill นะครับผมหรือว่าเก็บ S แล้วก็ไปที่6 kill เนี่ยเสียงมันจะไม่ใช่ตึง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 ละมันจะเป็นเสียงแบบใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับแล้วก็เสียงเพลงเวลาที่เรากดโชว์ปืนสกินอื่นไม่มีนะครับนอกจากพวกแบบว่าแชมเปี้ยนนะราคามันก็เลยสูงนะครับเป็น 2,675 VP นั่นเองนะครับตอนนี้ก็ยังหาซื้อได้อยู่นะเพียงแค่รอให้มันวนเข้ามาในร้านค้าคุณผู้ชมนะครับผมแอนิเมชันเนี่ยมีอย่างแน่นอนนะ4ขั้นนะครับผมเปลี่ยนได้4สีด้วยแต่ละสีเนี่ยจะเป็นสี base ของปืนนะครับอย่างเช่นสีขาวเนาะสีดำนะครับแต่สีจริงๆของมันเนี่ยจะไปเล่นตรงตัวของไฟหรือว่าสีบนตัวปืนมากกว่าที่เวลาเราเดินไปเนี่ยสีมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเป็นสเปกตรัมนั่นเองนี่คือที่มาของชื่อนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยเรายังไม่ได้พูดเลยว่ามันรู้สึกยังไงใช่ไหมสกินนี้นะครับผมยิงแล้วรู้สึกว่ามันมั่นคงมากๆแล้วก็ยิงสนุกมากๆนะรูปทรงมันอ่ะมันจะดูแบบเป็นเหลี่ยมๆไม่ได้ยิงยากไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันทำให้ฝีมือของเราเนี่ยตกไปเลยนะครับผมกับการยิงโคตรสนุกปืนซีรีส์นี้นะครับสำหรับสเปกตรัมเนี่ยสามารถที่จะไปลองใช้กันได้นี่ก็คือส่วนของปืนแรกนะครับที่เราได้มาแนะนำกันเดี๋ยวเราไปดูสกินที่2แต่ก่อนหน้านั้นขอให้ทุกคนไปดูตัวอย่างของสเปกตรัมกันก่อนเลยครับ ตัวที่2นะครับนั่นก็คือตัวของโปรโตคอล 781-A นะครับหรือว่า skin หุ่นยนต์ tier Ultra Edition tier สูงสุดนะครับผมเป็น Ultra Edition ตัวที่ 2 รองจากมังกรนะครับแล้วก็เป็น Ultra ที่อัพได้ถึง 5 ขั้นเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยราคา 2,475 VP นะครับก็จะถูกกว่าตัวเมื่อกี้นะครับแต่ได้ความเป็น Ultra Edition ขึ้นมา แล้วก็มีเอฟเฟกถึง 5 ขั้นเลยทีเดียว แน่นอนว่า 5 ขั้นคุณก็ต้องใช้ RP ในการอัพเยอะขึ้นอันนี้ต้องเตรียมไว้ด้วยนะครับผมแอนิเมชันนะครับมันจะยุกยิกนิดนึงสำหรับปืนดังกล่าวนะครับมันจะยุกยิกตั้งแต่ควักเลยพอเราควักขึ้นมามันก็จะเป็นการประกอบคล้ายๆกับหุ่นยนต์เนาะพอยิงเนี่ยหน้าปืนก็จะยุกยิกนิดนึงนิดเดียวนะครับโดยไอตัวโปรโตคอลเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด4สี 2 สีแรกนั่นก็คือตัวของสีดำแดงแล้วก็สีตัวของกระดั้มนะครับน้ำเงินแดงเนี่ยไอตัว2สีเนี่ยไอตัว2สีเนี่ยมันจะเป็นเสียงภาคผู้ชายนะครับเมื่อเราอัพถึงขั้น 5 เรียบร้อยแล้วนะครับแต่อีก2สีก็คือสีชมพูกับสีเขียวที่ภาพที่ผมขึ้นให้เนี่ยมันก็จะเป็นเสียงของผู้หญิงนะครับเวลาที่เราอัพถึงขั้น5นะครับเสียงมีความเป็น เหล็กเลยแหละเหล็กแบบหุ่นยนต์นะแบบไซไฟหน่อยอ่ะนะสำหรับมือใหม่นะครับที่ลองมาใช้ตอนแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ชินสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีความยิงยากอยู่นิดนึงนะครับแต่ถ้าใครชอบปืนที่มันแบบว่าไซไฟนะครับเหมือนหุ่นยนต์นะแล้วก็ยิงสนุกนะครับผมยิงได้เรื่อยๆใช้ได้เรื่อยๆยาวๆเนี่ยปืนนี้ผมก็แนะนำนะครับมีความสวยงามอัพได้เยอะมากๆนะครับเอฟเฟกต์ก็อลังการสุดๆ สามารถไปลองหาใช้กันได้สำหรับโปรโตคอล 781-A แต่ถ้าหากใครยังไม่รู้ว่าจะเติมเกมร้านไหนที่ราคาถูกแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยผมแนะนำ Mello Topup เลยนะครับบริการเติมเกมราคาถูกมีเกมให้เลือกมากกว่า 10 เกมสามารถที่จะทักไปถามเขาได้นะครับผมที่ Line @Mello Topup นั่นเองนะครับหรือจะเข้าไปที่แฟนเพจ Mello Topup ก็ได้เช่นกันครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของตัวโปรโตคอลกัน
Effective. 3 down. 4 down. Eliminated. User survival register. Your vital signs are adequate.
Protocol, a Centuria 4 security enterprise.
Running diagnostics. Unit fully functional.
Welcome to the Protocol Platform.
ตัวต่อมาอันนี้เป็น Ultra Edition ตัวที่ 3 ของเกมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมสำหรับ Radiant Entertainment System หรือว่า Arcade นั่นเองนะครับ skin ตู้เกมนะไอตัวนี้ราคาจะแพงที่สุดในเกมแล้วนะครับผมในระดับ skin ธรรมดาที่ไม่ limited นะครับนั่นก็คือ 2,975 VP นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำไมมันถึงได้แพงขนาดนี้นะครับมี 3 สีแต่ละสีเนี่ยก็จะมีแอนิเมชัน3 แบบสำหรับใครที่ดูคลิปที่แล้วไปเนี่ยก็น่าจะเข้าใจดีว่าทำไมมันถึงมีแอนิเมชัน3แบบและแอนิเมชัน3แบบนั้นเป็นยังไงนะครับผมโดยสีแดงก็จะเป็นเกมเกมหนึ่งสีม่วงก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งแล้วก็สีน้ำเงินสี default เนี่ยก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งคือลายปืนแต่ละลายเนี่ยมันก็จะมีเกมเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วแอนิเมชันการสังหารเอฟเฟกต์การควักเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบเป็นของตัวเองทำให้ปืนนี้ค่อนข้างที่จะแพงมากๆนะครับส่วนความรู้สึกเนี่ยรู้สึกยังไงเวลายิงนะครับค่อนข้างที่จะโปร่งโปร่งมากๆนะครับผมด้วยความที่ตัวปืนเนี่ยมันเป็นทรงกลมซะเป็นส่วนใหญ่นะแบบรูปมนๆเลยอ่ะมันจะแตกต่างจากแรกๆที่ผมได้พูดไปนะครับอันนั้นจะเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะอันนี้จะเป็นมนๆนะครับมันเลยทำให้ตัวปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะโปร่งแล้วก็เบามากๆนะครับหากใครที่ไม่ชอบปืนที่มันโปร่งเบาแล้วก็ยิงไม่ค่อยมีพลังเนี่ยอันนี้ผมยังไม่แนะนำแต่ถ้าใครชอบความสวยงามชอบลูกเล่นของมันหรือว่าชอบ Arcade เป็นทุนเดิมอยู่แล้วอยากเก็บสะสมก็สามารถที่จะไปลองเติมลองใช้กันได้นะครับสำหรับตัวของ Arcade นะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันครับ Skin ต่อไปนะครับผมอันนี้เป็นตัวที่ผมบอกว่ายิงดีพอสมควรเลยนะครับลองจับครั้งแรกนี่ก็คือแบบว่าเห็นผลชัดเจนยิงดีนะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์ส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับสำหรับตัวของ ONI 2.0 นั่นเองนะครับราคาจะ drop ลงมาหน่อยนะครับ 1,775 VP นะครับมี4สีอัพได้ 4 ขั้นมีแอนิเมชันในการสังหารนะครับไอตัวนี้เนี่ยทุกคนที่เคยใช้ก็น่าจะเหมือนรู้สึกเหมือนผมว่าพอยิงไปแล้วอ่ะเหมือนเราเอาไม้ไผ่ที่มันเป็นซี่ๆไม้ไผ่แตกๆอ่ะมาฟาดกับพื้นไปจริงๆมันยิงแล้วมันมีเสียงของไม้ไผ่นะครับผมเลยทำให้ยิงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันยิงมันชิบหายเลยพอยิงรัวๆยิงโคตรมันนะครับด้วยความเป็นโอนี่เราไม่ต้องแบบว่าไปอะไรกับมันมากนะครับคล้ายๆกับริเวอร์เลยคือยิงดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ skin ซีรีส์นี้ลองไปหาใช้กันได้ยิงง่ายทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงได้ราคาก็ถูกนะครับผมแล้วก็มี4สีด้วยอัพสีเนี่ยสวยทุกสีนะครับลองไปใช้กันได้สำหรับโอนิ 2.0 Bulldog นั่นเองนะครับ Skin ต่อมาที่อยู่ในดวงใจของผมมาตลอดนะครับนั่นก็คือตัวของ Glitch Pop นั่นเอง Glitch Pop เนี่ยเป็น skin Bulldog แรกๆเลยที่หลายๆคนที่เล่นเกม VALORANT มาตั้งแต่เกมเปิดเนี่ยจะซื้อกันนะครับเพราะว่าไอตัวนี้เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์แล้วก็ยิงดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับ Bulldog นะต้องขอเตือนไปก่อนว่า Bulldog ของ Glitch Pop นะครับก็เหมือน skin อื่นๆในซีรีส์ Glitch Pop นั่นก็คือหน้ามันจะโยกนะครับโยกขนาดนั้นไหมขนาดนั้นเลยเหรอครับ <laughs> ใช่มันโยกพอสมควรเลยทำให้ปืนเนี่ยมันหดสั้นลงนะครับหากใครที่ยังมีความผิดพลาดเกี่ยวกับการโฟกัสเป้าหรือว่าต้องใช้ สมาธิในการโฟกัสเป้าสูงอยู่เนี่ยหรือว่าหลุดโฟกัสง่ายๆเอาละกันนะตัวนี้อาจจะยังไม่เหมาะนะครับด้วยสีสันที่มันจี๊ดจ๊าดเกินไปนะครับแล้วก็มีหน้าปืนที่โยกด้วยนะครับคล้ายๆกับโปรโตคอลอันนั้นถ้าสมมติว่าใครที่หลุดโฟกัสง่ายผมก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะแต่ถ้าใครชอบปืนที่มันมีลายสวยๆนะครับเปลี่ยนสีได้เยอะๆมีแบบว่าแอนิเมชันเอฟเฟกที่มันฟุ้งฟิ้งยิงแล้วสนุกๆเนี่ยไอตัวนี้ผมก็แนะนำเหมือนกันตัวปืนอ่ะมันดูมั่นคงส่วนของตัวปืนแต่ข้างหน้าปืนอ่ะแค่นั้นเองมันติดอยู่ตรงข้างหน้าปืนที่จะต้องไปปรับตัวกันครับเสียงก็แน่นพอสมควรนะครับผมแนะนำครับ Glitch Pop 2175 VP อยู่ใน tier Exclusive Edition นั่นเองครับผม สกินนี้คือสกินที่ดีที่สุดของ Bulldog ตั้งแต่ VALORANT เคยทำมาสำหรับผมนะครับ Alexi นั่นเองนะครับผม 2175 VP Tier Exclusive Edition 5 เหลี่ยมสีทองนะครับ มีสีสีอัพได้สีขั้นมีแอนิเมชันการสังหารนะครับ ตัวนี้ถึงแม้ว่ารูปทรงของมันเวลาที่เรากดโชว์ปืนก็แล้วแต่แหละ เวลาที่เราควักขึ้นมาก็แล้วแต่ตัวปืนมันจะมีแอนิเมชันยุกยิกเยอะใช่ไหมแต่พอเรายิงเนี่ยแอนิเมชันพวกนั้นกลับหายไปนะครับหน้าปืนค่อนข้างที่จะสั้นกว่าปืนอื่นๆ พอสมควรเลยนะครับผมทำให้เรารู้สึกว่าปืนตัวเนี้ยมันคล้ายๆกับ SMG มากกว่านะครับพวกปืนสั้นๆอ่ะมันไม่เหมือนกับ Bulldog ที่เราเคยใช้กันมานะครับการเล็งการอะไรพวกเนี้ยมันเลยทำได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมและการยิงเนี่ยมีความเสถียรมากๆยิงแล้วเนี่ย buff ฝีมือนะครับลองไปใช้กันได้สำหรับ Alexi นะครับเป็นอันดับหนึ่งในดวงใจสำหรับผมเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของ Alexi กันหรือว่า Alexi เนี่ยแหละนะครับผม Bulldog นะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ คลิปนี้สำหรับ Bulldog นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละสกินที่จะมาแนะนำนะครับผมส่วนตัวเนี่ยถ้าจะให้เลือกนะผมเลือกซื้อ Alexi นะครับผม2เลยก็คือตัวของโอนิเนาะ3เป็นกิจป๊อปนะครับผมถ้าจะให้ผมเลือกซื้อ 3 อันดับแรกนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแล้วแต่ความถนัดของทุกคนอีกทีนะครับลองไปหาเก็บใช้กันดูก่อนหรือว่าไปยืมเพื่อนใช้กันดูก่อนได้นะครับผมถนัดอันไหนก็ซื้ออันนั้นจะดีที่สุดเนาะถ้าคลิปนี้มีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือว่าพูดวนไปเนี่ยก็ผมต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะครับพอดีว่าเริ่มเสียงแหบเสียงแห้งละช่วงนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าไปทำอะไรมานะอาจจะอัดคลิปเยอะหรือว่าอะไรไม่รู้หรือว่าแหกปากเวลาขับรถขับรถแล้วชอบหัวร้อนแหกปากอะไรเงี้ย <laughs> ไม่เกี่ยวนะต้องขอโทษด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไปถ้ามีสกินไหนแนะนำสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้รู้สึกแบบนี้กับสกินนี้สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะครับผมโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน